สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับรายการพระเครื่องเมืองสยาม 88 นะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 24 นะครับ วันนี้ผมมีพระเครื่องมานำเสนอนะครับ ก็มีพระหลวงพ่อเงินนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ พระซุ้มกอแล้วก็เหรียญเกจิคณาจารย์นะครับ ฝากพี่ๆน้องๆ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามช่องผมนะครับ แล้วกดถูกใจให้ด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจนำพระเครื่องสวยๆนะครับ ทั่วเมืองไทยนะครับ มาให้พี่ๆรับชมกันนะครับ มาที่รายการที่ 1 เลยนะครับ ของวันนี้นะครับ รายการที่ 1 ของวันนี้เป็น หลวงพ่อเงินนะครับ ปี 15 นะครับ เดี๋ยวให้พี่ๆน้องๆทางบ้านรับชมกันนะครับ สวยๆเลยนะครับ หลวงพ่อเงินครับ โอ้โหมือนี้เหมือนนับแบงค์นะครับ เป็นเลข8เลยนะครับ อันนี้คอ บล็อกนี่คอไม่แอลนะครับ หูตัดชิด เนื้อทองเหลืองนะครับ เป็นกิ่งนะครับ สวยๆเลยนะครับองค์นี้นะครับ แบ่งปันเบาๆนะครับ300 บาทรวมส่งนะครับหลวงพ่อเงินนะครับ15นะครับ ดูใกล้เลยนะครับ ความสวยนะครับ เนื้อโลหะนะครับ โลหะทองผสมครับ นี่ชัดๆเลย ริ้วรอย ก้นวงเดือนนะครับ ตัดต่อโค้ด15นะครับ สวยๆนะครับ300 บาทนะครับ รายการที่2นะครับหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะครับ15นะครับ ครับ อุดกิ่งนะครับ องค์ที่2ก็ผิวสวยนะครับ นี่เนื้อทองเหลือง ประกายเลยครับ มีคราบบล็อกคราบคลิปนี่นะครับคราบยาขัดเขาเรียกว่าคราบยาขัด สวยๆเลยครับ หลวงพ่อเงิน15นะครับ300 บาทรวมส่งครับ รายการที่2รายการที่3นะครับหลวงพ่อเงินอีกองค์นะครับ15นะครับ ฐานตอก15ก้นวงเดือนนะครับฐานองค์นี้จะเป็นพิมพ์มือจุดนะครับเนี่ยผมให้ดูนะครับ เห็นปลายนิ้วไหมครับ จะเป็นจุดนะครับ องค์นี้เรียกว่าพิมพ์มือจุดนะครับ ค่อนข้างหายากนิดนึงนะครับ องค์นี้นานๆจะเข้ามาทีนะครับ ผมได้แบ่งปันมาจากพี่ๆนะครับ ที่รู้จักนะครับ แบ่งปันมาให้ครับ รายการที่3นะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ15นะครับบล็อกมือจุดนะครับ300 บาทรวมส่งนะครับ มาที่รายการที่4นะครับเป็นหลวงพ่อเงินครับ พิมพ์ขี้ตานะครับ พร้อมเลี่ยมในตลับนะครับ รายการที่4สวยๆเลยนะครับ เนี่ยดูเนื้อนะครับ แห้งครับคราบขี้เบ้าหล่อโบราณนี้แบบสวยครับ ดูชายจีวรนะครับ สังกติ ใบหน้าริ้วนี่ชัดเจนนะครับ เนื้อก็โอ้โหสวย เนื้อแห้ง รอยย่นยับของเนี่ยครับของเนื้อโลหะนะครับตึงครับ เนี่ยครับเส้นใยบัวต่างๆเป็นเอกลักษณ์นะครับพระหลวงพ่อเงินเนี่ยสวยงามนะครับ ผมชอบมากเลย เมตตามหานิยมนะครับค้าขายคล่องมือครับ เหมาะคู่ควรแก่การบูชานะครับหลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับพร้อมเลี่ยมนะครับ องค์นี้แบ่งปันเบาๆนะครับพี่ๆน้องๆนะครับ350 บาทรวมส่งนะครับมีเก็บปลายทางนะครับ องค์ที่5นะครับเป็นหลวงพ่อเงินอีกองค์นะครับ องค์นี้จะแบบโอ้ผิวมันเลยครับองค์นี้เนื้อทองเหลืองนี้จะ มีคราบขี้เบ้านะครับ วันหน้าจะออกเป็นทางเหลืองอมน้ำตาลแดงนะครับองค์นี้ เขียวๆนิดนึงเลยครับ องค์นี้ส่องกับไฟแล้วสวยมากเลย น่าครอบครองนะครับคราบขี้เบ้าอะไรต่างๆเนี่ยครับดูเลยครับ ยังอยู่ครบนะครับ ชายจีวรริ้วสังคติมือท่านนะครับ สวยมากครับองค์นี้ครับแบ่งปันเบาๆครับ350ครับรวมส่งครับ มาที่รายการที่6นะครับรายการที่6ก็เป็นอีกองค์นะครับองค์นี้จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ พิมพ์ขี้ตาเหมือนกันนะครับ องค์นี้จะหล่อมาแบบว่า ธรรมชาติอะครับ สวยมากเลยครับผิวแห้งแบบว่าเป็นทองเหลืองที่ผ่านกาลเวลานะครับ ผิวจะต้องแน่นแบบนี้ครับจะมีคราบขี้เบ้าต่างๆเกาะนะครับ ตามริ้วซอกจีวรลึกๆต่างๆเนี่ยครับสวยๆเลยนะครับตรงนี้ แบ่งปัน350ครับรวมส่งนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ มาต่อที่รายการที่7นะครับรายการที่7เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นครับ หลวงพ่อกั่นวัดพระญาตินะครับ เซียนตองครับเหรียญนี้โอ้โห คลาสสิกจริงๆเลยเหรียญนี้ สวยงามนะครับดูเส้นกระแสเหรียญนะครับ ดูชัดนะครับเนี่ยครับ สวยมาก หลวงพ่อกั่นวัดพระญาตินะครับแบ่งปันเบาๆนะครับ300 บาทรวมส่งครับ ต่อมารายการที่8นะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับเหรียญข้าวหลามตัดนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญยอดนิยมของ ฝั่งทางกรุงเทพเลยนะครับ นนทบุรีนะครับ จะฮิตกันมากนะครับชอบใช้กันมากครับหลวงปู่เอี่ยมเพราะประสบการณ์นี้เหนียวครับประสบการณ์นี้โอ้ ไม่ต้องบอกครับ คนย่านนั้นรู้จักกันดีครับ วัตถุมงคลสายวัดสะพานสูงนี่โอ้โหแบบผมบอกว่ามีประสบการณ์เยอะมากนะครับ อยากให้พี่ๆน้องๆลองใช้ดูนะครับแบ่งปันเบาๆนะครับเหรียญข้าวหลามตัดตรงนี้ครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ เอา300 บาทรวมส่งนะครับมีเก็บปลายทางนะครับ องค์ที่9นะครับเป็นพระนางพญานะครับ ครับนางพญาเนื้อดินนะครับ สวยๆนะครับเนื้อดิน แบ่งปันเบาๆนะครับ300 บาทรวมส่งครับ รายการที่10ก็เป็นนางพญาอีกองค์นะครับแต่องค์นี้จะแบบหน้าตาครับ หน้าตาจะฟอร์มเต็มหน่อยครับ โอเคครับ คลาสสิกที่คาบนะครับคาบกุนะครับองค์นี้ แบ่งปันเบาๆนะครับ300รวมส่งนะครับพระนางพญาครับ มาที่รายการที่11นะครับ รายการที่11นี้จะเป็นหลวงพ่อเกษมนะครับเหรียญแตงเหมือนเขาเรียกว่า เหรียญแตงโมนะครับหลวงพ่อเกษมครับ สุสานไตรลักษณ์นะครับจังหวัดลำปางนะครับ สายเหนือน่าจะชอบนะครับ ดูนะครับกระแสเหรียญ พร้อมเลี่ยมนะครับเลี่ยมพร้อมใช้นะครับ พระปี17นะครับ สภาพเหรียญยังสวยนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับทองแดงรมดำซะหน่อย กระแสเหรียญก็ใช้ได้เลยครับตรงนี้ ชัดเจนนะครับ ชัดเจน ยันต่างๆอักขระต่างๆก็โอ้โหเส้นสายแตกสวยเป็นธรรมชาติครับ แบ่งปันเบาๆครับพี่ๆน้องๆทางบ้านครับ300 บาทครับรวมส่งครับหลวงพ่อเกษมนะครับ ช่องทางการติดต่อผมนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ085นะครับ5170187นะครับแอดไลน์ ID ของผมนะครับที่เบอร์ AMUT นะครับ888นะครับ มีเก็บปลายทางนะครับพระทุกองค์นะครับพี่ๆแจ้งได้นะครับมีเก็บปลายทางนะครับผมจะรวมไว้ในราคาอยู่แล้วนะครับ ไม่คิดเพิ่มนะครับ มาต่อที่รายการที่10 12นะครับ12นี่จะเป็นพระซุ้มกอนะครับ ซุ้มกอกำแพงเพชรนะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับ ดูด้านหลังนะความธรรมชาติของเนื้อดินนะครับแห้งนะครับสวยนะครับ พระเก่านะครับอายุนับร้อยปีผ่านกาลเวลานะครับหน้าตาพระก็จะแบบ ความเก่านะครับคราบความเก่าก็จะบดบังเลยนะครับจะเห็นริ้วต่างๆนะครับคราบมวลสารนะครับ เห็นเม็ดแดงๆเห็นตามซอกแขนนะครับ พระอกนะครับจนถึงพระกันด้านหูเลยเราก็จะเห็น เส้นซุ้มขึ้นไปเนี่ยจะมีคราบเกาะนะครับคราบเก่าแสดงถึงอายุพระนะครับ องค์นี้แบ่งปันเบาๆนะครับ300 บาทนะครับรวมส่งนะครับ รายการที่13ก็เป็นซุ้มกออีกองค์นะครับ เนื้อหาก็จะโทนเดียวกันเลยนะครับ แตกต่างก็ตรงที่พิมพ์ทรงนิดนึงนะครับเพราะแต่ละองค์พระมันจะมีธรรมชาติของเขานะครับ ก็บางองค์ก็จะเป็นธรรมชาติแบบว่าใบหน้าฟอร์มอะไรอย่างเงี้ยครับจะไม่เหมือนกัน เป็นเอกลักษณ์เฉพาะองค์นะครับแบ่งปันเบาๆนะครับ300 บาทนะครับรวมส่ง องค์ที่14อีกองค์หนึ่งนะครับก็จะเป็นฟอร์มเต็มอีกองค์หนึ่งนะครับ ดูนะครับความสวย ด้านหลัง แบ่งปันเบาๆนะครับพระซุ้มกอนะครับ300 บาทรวมส่งนะครับ มาที่องค์ที่15นะครับ15นี้เป็นหลวงปู่ทวดครับหลวงปู่ทวดเนื้อขาวนะครับเป็นเนื้อแบบหลวงปู่ทวดวัดปราสาทนะครับ เนี่ยครับ ขอโทษครับ เห็นครับมวลสารครับเห็นเม็ดแร่ต่างๆไหมครับเนื้อขาวนะครับเนื้อจะออกไปทางโซนสมเด็จนะครับ ไปทางโซนสมเด็จบางขุนพรหมครับ สวยๆเลยครับเนี่ย หลวงปู่ทวดวัดปราสาทนะครับ300 บาทครับรวมส่งนะครับ รายการที่15นะครับ รายการที่15นะครับ ดูชัดๆครับสวยๆขนาดทะลุเลี่ยมยังเห็นชัดสวยขนาดนี้นะครับ พระสวยครับเนื้อสวยครับน่าใช้ครับ ต่อมานะครับรายการที่16นะครับเป็นหลวงปู่ทวดวัดปราสาทอีกองค์นะครับ ดูความสวยนะครับเนื้อเนี่ยโอ้โหออกไปทางสมเด็จบางขุนพรหมนะครับขาว ขาวสวยเลยด้านหลังฝังเม็ดแร่นะครับมันอยู่ในมวลสารอยู่แล้วครับเป็นเม็ดแร่ที่สวยเนี่ยครับ ธรรมชาติมากครับเนื้อขาวเหมือนบางขุนพรหมเลยนะครับ สวยครับคลาสสิกมากครับเนื้อแห้งๆแบบนี้นะครับ ใช้แล้วโอ้โหพระนิรันตรายครับแบบว่า แคล้วคลาดปลอดภัยครับหลวงปู่ทวดนะครับเป็นพระในดวงใจผมอีกองค์นะครับแบ่งปันเบาๆนะครับ300 บาทนะครับ รายการที่17นะครับมาต่อกันเลยนะครับรายการที่17เป็นหลวงพ่อปานครับวัดบางนมโคนะครับ ตัวนี้จะเป็นพิมพ์ขีปะหมอนะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับของอยุธยานะครับ สวยๆเลยครับตรงนี้คลาสสิกจริงๆเนี่ยครับ ดูดิครับ เส้นธรรมชาตินะครับธรรมชาติของยันของอักขระ ตัวองค์พระนะครับ เส้นโอ้โหพระเกศนี่ขึ้นแบบตามฟอร์มนะครับ ริ้วแขนซอกจีวรชัดๆนะครับ นั่งฐานบัวนะครับ เม็ดฐานบัวคมๆนะครับไปจนถึงตัวประกัดนะครับ เอ้ยขอโทษนะครับปลาหมอนะครับเขาเรียกว่าพิมพ์นี้ขีดปลาหมอนะครับ สวยๆอีกพิมพ์นะครับที่น่าใช้นะครับหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับ นี่นะครับ300 บาทนะครับรวมส่งนะครับ รายการที่18ครับ18เป็นเหรียญพระพุทธขอโทษนะครับหลวงพ่อโสธรนะครับ เป็นพระพุทธโสธรนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ปี2538นะครับเป็นเหรียญกรมตำรวจครับ หลวงพ่อโสธรนะครับกรมตำรวจนะครับสวยๆนะครับเหรียญนี้แบ่งปันเบาๆนะครับ350รวมส่งนะครับ มาที่รายการที่19นะครับ19นี้เป็นเหรียญหยดน้ำครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ เป็นเหรียญหยดน้ำนะครับหลังยันนะครับ ปี2518นะครับสวยๆนะครับหลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่ระยองนะครับเหรียญหยดน้ำนะครับ เหรียญนี้มีเหรียญประสบการณ์นะครับ เยอะแยะนะครับของชาวระยองนะครับ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมมีเรื่องเล่านะครับเดี๋ยวถ้ามีพระหลวงปู่ทิมมาเนี่ยผมจะแบบว่า เล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับที่พบกับตัวตัวเองหรือว่าที่ได้ยินมาจากคนพื้นที่นะครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับจังหวัดระยองครับ300 บาทรวมส่งนะครับตรงนี้ รายการที่20ครับรายการ20นี้เป็นเหรียญหลวงเหรียญระฆังของจังหวัดลำปางครับ ของไหนนะ ขอโทษนะครับรายการที่20นะครับหยิบผิด อ้อหยิบถูกหลวงพ่อเกษมนะครับหลวงพ่อเกษมเหรียญระฆังนะครับ โอเคหลวงพ่อเกษมนะครับ เหรียญปี2516นะครับ เป็นเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมนะครับ โทษทีผมสับสนกับรุ่นสุสานไตรลักษณ์ หลวงพ่อเกษม ตัวนี้เหมือนจะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับสวยๆนะครับ นี่นะครับดูเลยนะครับ เหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับเนื้ออัลปาก้านะครับแบ่งปันเบาๆครับ300 บาทรวมส่งนะครับ <coughs> รายการที่21นะครับ รายการ21นี่จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับเหรียญนี้ครับแบ่งปันเบาๆนะครับพี่ๆ300 บาทครับรวมส่งนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับ รายการที่22นะครับ22เป็นหลวงพ่อคูณนะครับหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับวัดบ้านไร่นะครับอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ รุ่นเพชรน้ำเอกนะครับ ปี2536นะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับเหรียญสวยๆอีกองค์นะครับ พระสวยที่น่าใช้อีกองค์นะครับดูใกล้ๆนะครับโค้ดตอกชัดเจนนะครับ แบ่งนี้แบ่งปันเบาๆครับ300 บาทรวมส่งนะครับหลวงพ่อคูณครับ รายการที่23นะครับ23เป็นหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับก้นระฆังนะครับ อันนี้ก็เหรียญประสบการณ์รูปหล่อปั๊มประสบการณ์อีกองค์นะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ สวยๆเลยครับแบ่งนี้แบ่งปันเบาๆครับเอา300 บาทพอนะครับรวมส่ง รายการที่24นะครับรายการ24เป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยนะครับเหรียญเสาห้านะครับ หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ครับสุพรรณบุรีนะครับโอ้เหรียญนี้สุดสวยครับ ดูยันนะครับความคมความโอ้โห เส้นยันต่างๆ คมชัดสวยครับ สวยมากๆครับเหรียญนี้ครับเหรียญเสาห้าหลวงพ่อมุ้ยนะครับเหรียญประสบการณ์นะครับ แบ่งปันเบาๆนะครับ300 บาทรวมส่งครับ ต่อมาองค์ที่25นะครับเป็นเหรียญส่งน้ำนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับอยู่ในตลับพร้อมเลี่ยมนะครับ ตลับสวยนะครับเหรียญพ่อพรหมเนี่ย องค์นี้เป็นเหรียญสองน้ำนะครับที่มีประสบการณ์สูงนะครับเหรียญนี้นะครับแบ่งปันเบาๆนะครับเหรียญนี้ครับ350 บาทรวมส่งนะครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับ รายการที่26ครับ26เป็นเหรียญเจริญพรครับเจริญพรล่างหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ระยองนะครับ เหรียญประสบการณ์อีกองค์นะครับปี17นะครับเหรียญนี้นะครับ เป็นที่สอดแสวงหาของชาวภาคตะวันออกนะครับ เหรียญนี้ผมบอกเลยครับ ประสบการณ์สูงมากครับน่าใช้ครับพี่ๆน้องๆทางบ้านรับชมนะครับถ้าชอบติดต่อผมมาได้เลยนะครับ ทักไลน์ ID มาคุยกันนะครับ แบ่งปันเบาๆครับ300 บาทครับ รายการที่27ครับเหรียญเสือนะครับตั้งเสือครับหลวงพ่อสุดวัดตาหลงนะครับ สมุทรสงครามนะครับเหรียญนี้ก็สุดยอด ความเหนียวครับ ประสบการณ์สูงครับตีใหญ่ครับเหรียญนี้ตีใหญ่ ครับ แบ่งปันเบาๆนะครับ350นะครับรวมส่งนะครับเพราะว่าเลี่ยมกรอบไมคอนนะครับ <coughs> องค์ที่28นะครับ28เป็นเหรียญเสมานะครับเสมาทองแดงลมดำนะครับ ผิวก็จะ เหรียญเสมา2518นะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับโคตรนะนะครับ แบ่งปันเบาๆนะครับเหรียญนี้นะครับ300 บาทรวมส่งครับ รายการที่29นะครับ29นะครับเป็นหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับ เหรียญกลมนะครับเหรียญจิโก แบ่งปันเบาๆนะครับหลวงพ่อกวยนะครับ300 บาทรวมส่งนะครับ องค์ที่30นะครับเป็นหลวงปู่ทวดครับบล็อกทอจุดครับ หลวงปู่ทวดเตารีดนะครับหลังเตารีดนะครับ หลังหนังสือขอโทษครับเตารีดเล็กนะครับหลังหนังสือนะครับ แบ่งปันเบาๆครับองค์นี้300 บาทนะครับรวมส่งนะครับ รายการที่31นะครับ31เป็นหลวงปู่ทวดนะครับรุ่นเบตงนะครับเป็นรูปหล่อลอยองค์นะครับ หล่อโบราณที่สวยนะครับ ฐานต่อโค้ดนะครับ แบ่งปันเบาๆครับพี่300 บาทนะครับพี่น้องๆครับ รายการที่32นะครับเป็นหลวงปู่ทวดอีกองค์นะครับเบตงนะครับต่อโค้ดนะครับ แบ่งปันเบาๆครับ300 บาทรวมส่งนะครับ รายการที่33นะครับเป็นหลวงปู่ทวดทอจุดนะครับ <coughs> พิมพ์เล็กนะครับหลังหนังสือครับ แบ่งปันเบาๆนะครับองค์นี้ครับ300 บาทรวมส่งนะครับ รายการที่34ครับอีกองค์นะครับทอจุดนะครับพิมพ์เล็กนะครับ หลังหนังสือนะครับ แบ่งปันเบาๆนะครับ300 บาทรวมส่งนะครับ ดูความสวยเลย รายการสุดท้ายนะครับรายการที่35นะครับ หลวงปู่ทวดครับหลังหนังสือครับมีห่วงนะครับบล็อกมีหูนะครับอันนี้ แบ่งปันเบาๆครับตรงนี้ครับ300 บาทรวมส่งนะครับ แบ่งปันเบาๆครับ300 บาทรวมส่งนะครับEP นี้ก็เป็น EP ที่24จบแล้วนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับชอบพระองค์ไหนก็ติดต่อผมมาได้เลยนะครับโทรมาสะดวกปิดนะครับหรือว่าทัก LINE ID มาคุยกับผมนะครับ amut888 นะครับ แล้วก็ผมฝากเป็นกำลังใจผมนะครับช่วยกดติดตามช่องผมนะครับและกดถูกใจนะครับผมจะนำพระดีๆนะครับมานำเสนอไป ให้พี่ๆน้องๆทางบ้านรับชมกันตลอดนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ EP หน้านะครับ EP นี้สวัสดีครับ